ดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปสอน Python ของชมรม Clique ครับผม วันนี้เนี่ยเราจะมาทำโจทย์กัน ซึ่งโจทย์นี้เนี่ยก็เป็นเรื่อง if else ซึ่งก็แนะนำให้เรียนกันมาก่อนนะฮะในวิดีโอก่อนหน้าเนาะ สำหรับใครที่เรียนมาแล้วเนี่ยก็มาทำโจทย์ไปพร้อมๆกัน ครับ อันดับแรกเลยฮะโจทย์นี้เขาต้องการอะไร เขาต้องการให้เรารับ input ทางคีย์บอร์ดเนาะ เป็นคะแนนตรงนี้ แล้วก็คะแนนเนี่ยก็ได้เท่าไหร่ก็จะแบ่งเป็นเกรดลดหลั่นกันลงไปตามตารางนี้เลยนะฮะ แค่นี้เลย ให้ใช้ if กับ else นะครับ อืม ใครทำเองได้เนี่ยก็แนะนำให้ลองทำเองดูก่อนเนาะส่วนใครทำไม่ได้ก็มาดูไปพร้อมๆกัน นะฮะทำได้เนี่ย pause วิดีโอลองทำเองเลยนะ แนะนำมากๆเลย ครับก็อันดับแรกเลย เราก็รับ input เข้ามาใช่ไหมก็ต้องใส่เก็บตัวแปรไว้ถูกไหมฮะ ให้ s เป็นตัวแปรตัวหนึ่งเก็บ input เข้ามา แต่แน่นอนครับ input ต้องเป็น จำนวนเต็มด้วยนะฮะเพื่อการเปรียบเทียบได้ของคะแนน จริงๆจะเป็น float เนี่ยก็ไม่ผิดกติกานะครับ แต่ว่าเป็น int แล้วกัน ข้อนี้เป็น int แล้วกัน float ก็ไม่ผิดนะฮะ อ่าพิมพ์ผิดพิมพ์ผิด จริงๆแล้วต้องเป็นอย่างนี้ครับ มี colon แล้วก็ print ได้เลย A ออกมา เช่นเดียวกันครับ print ได้เลย B เนาะก็ตามตารางทางด้านขวาเลยนะฮะ ก็เห็นไหมเอ่ย ถ้ามากกว่าเท่ากับเจ็ดสิบก็เป็น B เหมือนกัน เหมือนกันเด๊ะเลย ก็เหมือนกับลอกมาแปะเลยฮะ ง่ายนิดเดียว เนาะ ก็ไปใช้เป็นคำสั่งพื้นฐานนะฮะคำสั่ง if และคำสั่ง print ธรรมดา ทั่วไปนะฮะ สุดท้าย ถ้าน้อยกว่า ห้าสิบ ให้ print f แต่ครับ โปรแกรมนี้เนี่ยยังมีจุดผิดอยู่ อ่า รู้เปล่าเอ่ยว่าผิดตรงไหน รู้แล้วอุบไปก่อนเนาะ เดี๋ยวผมลองรัน เมื่อไหร่ฮะพูดมาเพื่อนก็มาดีเหมือนกัน เนาะ A save ไว้ตรงไหนดี อ่า ตรงนี้แล้วกัน อ่า นี่ โอเค ชื่อไฟล์เกรดแล้วกัน ครับผม อ่า เรามารันกัน ใส่เลขเข้าไป ถ้าสมมุติใส่คะแนน สามสิบเข้าไปล่ะ ได้ F ก็ถูกแล้วนี่ ผิดยังไงล่ะ เออ สงสัยไหม อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง ถ้าใส่ ห้าสิบเอ็ด ก็ได้ D ก็ถูกนี่ ผิดตรงไหนล่ะ แต่ครับ แต่ถ้าใส่ ลองสังเกตให้ดีนะ หกสิบสอง อ่า ออกทั้ง C ทั้ง D เลย เห็นไหม และถ้าใส่ เก้าสิบเก้า A B C D สังเกตไหมเอ่ย ถ้าเข้าเคสบน จะเข้าเคสล่างด้วย ถ้าเข้าเคสล่าง ก็จะไม่ทำอะไร อ่า ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ มาเรามาดูกันดูตามๆกันไป เพราะว่าเพราะว่า Python เนี่ยเป็นโปรแกรมที่รันจากบนลงล่างนะครับผม อันดับแรกเลยจะทำบรรทัดนี้ก่อน ก็คือ รับ input เข้ามา ซึ่งในที่นี้ก็คือ เก้าสิบเก้า เห็นไหมฮะ เก้าสิบเก้า เนาะ เก้าสิบเก้า เข้ามา เจ้า syntax if เนี่ยมันจะถามว่า เก้าสิบเก้า เนี่ยน้อยกว่า เอ้ยมากกว่าเท่ากับ แปดสิบ หรือเปล่า ซึ่งมากกว่าไหมครับ แน่นอนว่ามากกว่า มากกว่าเจ็ดสิบไหม มากกว่าครับ มากกว่าเท่ากับ หกสิบ หรือเปล่า มากกว่า ห้าสิบ ก็เช่นกัน ส่วนเจ้าลบน้อยกว่า ห้าสิบ หรือเปล่า ก็ไม่ใช่ ก็เลยจะปริ้นออกมาเป็น A B C D ดังนี้ อ่า เข้าใจไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นครับ แปลว่าเขียนแบบนี้เนี่ย ยังไม่ถูกนัก ยังไม่ถูก คำถามต่อไปครับ ทำยังไงถูก อืม ทำยังไงถูก ง่ายนิดเดียวฮะ ก็เห็นไหมเอ่ยว่าทางด้านนี้เนี่ยเขามีน้อยกว่าเขียนไว้ด้วยเห็นไหม น้อยกว่าเขียนไว้ด้วย เราก็เพิ่ม syntax เข้าไปว่าและนะ สกอร์เนี่ยต้องน้อยกว่า แปดสิบ ด้วย อ่า และนะ สกอร์เนี่ยต้องน้อยกว่า เจ็ดสิบ ด้วย และนะ สกอร์เนี่ยต้องน้อยกว่า หกสิบ ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติมันมากกว่าเท่ากับ แปดสิบ ไปแล้วเนี่ย มันจะไม่มีทางน้อยกว่า แปดสิบ ใช่ไหมครับ มันจะไม่มีทางน้อยกว่า เจ็ดสิบ ไม่มีทางน้อยกว่า หกสิบ ด้วย เช่นเดียวกันครับ ถ้ามันมากกว่าเท่ากับ เจ็ดสิบ ไปแล้วเนี่ย มันจะไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบ และมันจะไม่น้อยกว่า หกสิบ ด้วย เพราะฉะนั้นวิธีนี้จึง work ครับ มาลองดูกันว่าจะ work จริงหรือเปล่า มา อึ๊บ มา run ใหม่ run ใหม่ เอฟ ห้า นะฮะ run ชึบ เรียบร้อย ทีนี้ใส่ เก้าสิบเก้า เลขเดิม เลขโปรดเรา อ่า ออกมาแค่ A เห็นไหม เอาใหม่ อุ้ย กดผิด เอาใหม่ เอาเลขอะไรดี แน่นอนว่าผมไม่ได้ยินคุณ เจ็ดสิบแปด แล้วกัน ต้องออก B ตัวเดียว อ่ะ เรียบร้อยเห็นไหม ง่ายนิดเดียวครับผม ก็ข้อนี้เนี่ย ก็เสร็จแล้วเนาะ แต่ครับ แต่ แบบนี้เนี่ย เห็นไหม ต้องมานั่งเขียน และตัวไม่ใช่ตัวนี้ เห็นไหม น้อยกว่าก็ตรงกันข้ามกับมากกว่าเท่ากับ ถูกไหมครับ และตรงกันข้ามตัวนี้ และตรงกันข้ามตัวนี้ มันอึดอัดใจครับ น่ารำคาญ ก็ Python เล็งเห็นถึงจุดนี้ครับ ก็เลยสร้างสิ่งหนึ่งขึ้นมาที่เรียกว่า else นะฮะ เดี๋ยวผมทำให้ดู เราสามารถลบตรงนี้ออกไปได้เลย อุ้ย ลบเกิน นี่นะฮะ ลบตรงนี้ออกไปได้เลย และเติมเจ้า else เข้าไป ก็คือ ถ้าไม่ใช่ มาทำอันนี้ อย่าลืม indent นะฮะ อย่าลืม indent นะฮะ ถ้าเกิดอยู่บรรทัดเดียวกัน อย่างนี้ได้เลย แต่ถ้าเปลี่ยนบรรทัดต้อง indent นะครับ นี่เห็นไหมไอเนี้ยบรรทัดนี้ได้เลย แต่ถ้าจะเปลี่ยนบรรทัด ต้อง indent ด้วย กดแท็บนะฮะ กดแท็บ เดี๋ยวจะระวังจะบั๊กกัน เช่นเดียวกันครับ และต้องไม่ใช่อันนี้ มันจะมาเข้าอันนี้ เนาะ นี่ อึ๊บ จะมาเข้าอันนี้ และถ้าไม่ใช่อันนี้ จะมาเข้าอันนี้ เห็นไหม อ่า เจ้านี่ ก็สามารถเอาออกได้เหมือนกัน เนาะ ถ้าไม่ใช่ตัวนี้ ก็ทำอันนี้ บรรทัดเดิมเลย เลยไม่ต้อง indent ก็ได้ มารันดู เรียบร้อยครับ โปรแกรมของเราได้รันเรียบร้อยแล้ว ใส่เหมือนเดิมครับ เก้าสิบเก้า เลขบวกเหรอ อ่า ได้ผลเหมือนกันเด๊ะๆครับ แต่ครับ แต่ยังมีแต่อีกเหมือนเดิม เห็นไหมเอ่ย โปรแกรมเนี่ยมันเฉียงเฉียงงี้ใช่ไหม มันรู้สึกอึดอัดใจ อึดอัดตาใช่ไหมครับ ถึงจะเขียนง่ายแล้วก็ตาม จึงมีอีก syntax หนึ่งครับที่ Python เนี่ยทำให้เรา ก็คือเรียกว่า else if ครับ เราจะเขียน else if ติดกันในบรรทัดเดียวเลยโดยการพิมพ์อย่างนี้เลย else นี่ครับ มันคือ else if นี่ ติดกันในบรรทัดเดียวเลย ก็ นี่ครับ มีค่าเทียบเท่ากับโค้ดบรรทัดที่แล้ว เป๊ะๆเลยฮะ แต่เขียนสบายตาขึ้น อ่านง่ายขึ้น เห็นไหมเอ่ย เออพิมพ์ผิดครับ เรียบร้อยแล้วเห็นไหม เราก็มาลองรันกันดู มันรันยังวะ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว มันรันละ อ่า หกสิบแปดแล้วกันเนาะ เอ้ย มันไม่พิมพ์ไม่ติด พิมพ์นานมาก ก็ออกมาเป็นเกรด C เห็นไหมครับ Python ไม่ยากเลยใช่ไหมฮะ ก็ข้อนี้ก็จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามวิดีโอถัดๆไปของเราต่อด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ